คืบหน้าเหตุไฟไหม้ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วคาดความเสียหายนับ หนึ่งร้อย ล้าน รวมกว่า ห้าสิบหก ร้านค้าสาเหตุ เบื้องต้นคาดเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานจากกรณีชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ และกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง พร้อมด้วยรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ เทศบาลตำบาไร่ รถน้ำจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สิบสอง และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอรัญญประเทศ รีบรุดไปช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้ โดยที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นตลาดเทศบาล สาม ตลาดโกลเด้นเกต บริเวณทางลงประตู สอง เป็นอาคารห้องเช่าชั้นเดียวล็อก เอ และล็อก อา ลักษณะคล้ายห้องแถวแบ่งเป็นล็อกให้เช่า โดยมีผนังเป็นไม้อัดมีประตูม้วนเป็นเหล็กเปิด ปิดด้านหน้าหลังคาเป็นสังกะสี เป็นร้านค้าขายสินค้าประเภทกระเป๋ารองเท้ามือสองผ้าห่ม และเสื้อผ้าส่วนใหญ่เจ้าของร้านเป็นชาวกัมพูชาที่เข้ามาค้าขายแบบไปเช้า เย็นกลับไม่มีผู้พักอาศัย ซึ่งเพลิงได้โหมไหม้ร้านค้า ซึ่งมีสินค้ามือสองที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟโหมแรงขึ้น เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำดับเพลิงนานกว่าหนึ่งชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่เพลิงก็เผาร้านค้าวอดถึง ห้าสิบหก คูหา มีทรัพย์สินที่เป็นสินค้ามือสอง ซึ่งบางร้านเป็นสินค้าแบรนด์เนมมือสองถูกเพลิงเผาไปเป็นเถ้าถ่านจำนวนมากเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถประเมินค่าทรัพย์สินที่เสียหายได้แน่ชัด เนื่องจากเจ้าของร้านค้าเป็นชาวกัมพูชาต้องรอสอบสวนเจ้าของร้านเสียก่อนคาดความเสียหายคร่าวๆนับ หนึ่งร้อย ล้านบาทส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากไม่มีผู้พักอาศัย แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อมาตรวจสอบอีกครั้ง ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุพบกับนายวัชรินทร์อรัญเจริญยิ่งนายกเทศมนตรีเมืองอรัญญประเทศกำลังลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเบื้องต้นจากการเดินสำรวจพบว่ายังคงมีกลิ่นเหม็นของเศษรองเท้า และกระเป๋าคละคลุ้งอยู่ทั่วบริเวณ และเช้านี้เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันทยอยเดินทางมาดูร้านค้าของตนซึ่งบางคนถึงกับเข่าทรุดเมื่อมาเห็นสภาพร้านของตนที่ถูกไฟไม่คงเหลือ แต่เศษรองเท้ากระเป๋าที่ดำแทบจะเป็นถ่าน จากนั้นนายวัชรินทร์อรัญเจริญยิ่งนายกเทศมนตรีเมืองอรัญได้พาทีมข่าวเดินไปชี้ยังจุดคาดว่าจะเป็นต้นเพลิง ซึ่งอาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร นายวัชรินทร์นายกเทศมนตรีเมืองอรัญได้ฝากย้ำเตือนอยากให้พ่อค้าแม่ค้าได้ช่วยกันเฝ้าระวังรวมถึงการจุดธูปจุดเทียนศาลเจ้าที่พ่อค้าแม่ค้าได้นำมาตั้งไว้ในร้านก็ต้องคอยดูให้ดี เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้พักอาศัยอยู่ฝั่งไทยพอเกิดเหตุ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทันที อีกทั้งยังมีการล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนา เมื่อเกิดเหตุทำให้การเข้าดับไฟช้า ด้านนางสาววิกกี้อายุ สามสิบสี่ ปีชาวกัมพูชาได้เดินทางรีบมาดูร้านของตัวเอง ซึ่งโชคดีที่ไฟยังไม่ไปไม่ถึงร้านของตน แต่ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้า และก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆตนเองรู้สึกสงสาร เพราะบางคนเขาก็หมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียวเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ประปาอรัญประเทศได้นำน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับพ่อค้า แม่ค้าและเจ้าหน้าที่ได้ดื่มกันก่อนเบื้องต้น